24 ธันวาที่จะถึงนี้ ยามพระอาทิตย์ตกดิน พวกเราจะจัดขบวนแห่ราตรีร้อยอสูร ถ้าไม่อยากวาดภาพนรกตามหลัง ก็มาหยุดเราอย่างสุดชีวิตซะ มาสาปแช่งกัน ให้หนำใจไปเลยดีกว่า
สุดยอดมากจริงๆ นี่คือวิญญาณแค้นต้องสาประดับพิเศษ ร่างเต็มของโอริโมโตะริกะสินะ
ถ้าริกะกับยูตะโตเป็นผู้ใหญ่แล้วเรามาแต่งงานกัน สัญญาแล้วนะ
ครับ โรงเรียนไสยเวทจะรับโอโคสึยูตะเข้าเรียนครับ
ผมน่ะไม่ไหวหรอก
โอโคสึถามจริงเถอะนายมาทำอะไร ที่โรงเรียนไสยเวทกันแน่
ผมน่ะ อยากมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่น อยากเป็นที่ต้องการของใครสักคน อยากได้ความมั่นใจ ว่ามันดีแล้วที่ยังมีชีวิต
สู้ๆนะ ยูตะ
ผมจะคลายคำสาปของริกาจังที่โรงเรียนไสยเวทให้ได้เลย มานี่ ริกะ